เพื่อนๆทางด้าน Facebook ทางด้านไลน์นะครับวันนี้ช่างตัดผมพาเพื่อนมา ตัดผมให้พ่อนะครับที่บ้าน วันนี้ผมจะใช้
บ่ได้บ่จัก
เบอร์รองนะครับเบอร์2นะครับ
8 9
เบอร์2ที่ถ่ายข้างบนนะครับส่วนข้างล่างผมจะลองแค่เบอร์1แล้วก็ ลองแค่ครึ่งหัวนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันเลยครับว่ามันง่ายแค่ไหนครับมาดูกันเลยครับ
เอา
เออนั่งกำลังตั้ง
ตาม ด้วยนะบ่า เอา ยาว สารยาวไว้ เอาหลาน โอ้หนาไว้ยาวๆน้อยๆหัวหลาน
พันพันแท้
เอ๊ะมือเสาตะมันมาจะเขาให้กระถาตะมันมาอย่างว่าเสียเขาจบ ตะมัน ว่าโอ้ย จะว่าไม่หยังทางตะมันโอ้ยจะว่าไม่หยังเราจำบ่ได้หรอกเขา
ในของดีเลยวะบ่อยากดี
เอ๊ะ นี่สินะเพื่อนบอก โอ้ย
บริเวณนี้
ไปบ่เชื่อก็เชื่อเราตายสิเนาะ
เสร็จแล้วผมจะใช้เบอร์1นะครับตัว
บอกแล้วบ่เชื่ออีก
มันออกก็แล้วเนาะจะสิบอกก็บอกโตมันออกเลยเนาะ
มานี้ผมไม่ได้รับมานะครับก็เลยกลายเป็น มันไม่คมเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะเบอร์1ทั้งหัวเราก็ไถไล่ไปทั้งหัวเลยครับ ครับอันนี้ประมาณ2 เดือนนะครับไม่ได้ตัดนะครับก็ ประมาณนี้ครับ
เนี่ย
เสร็จแล้วนะครับเราก็จะ
เบิ่งยาย
เอาเบอร์ 1แล้วก็ไถเลยนะครับแบบนี้
เบิ่งเฮ็ด ว้าเฮ็ดคือแท้ ว้าว เอ๊ะ คุณลงจริงเบิ่งโอ้ยเฮ็ด เอ๊ะ คือเฮ็ดคือนะ มันนุ่งถึงมันนุ่งผ้า เบิ่งเฮ็ด ผ้า ผ้าอันนั้นผ้าอ้อมผ้าปิดสมกสม ใส่เสื้อใส่เสื้อ
ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ
อันนี้ทาง
เราใช้ หวีเล็กนะครับลองแบบนี้ครับ ก็ค่อยๆลองแบบนี้นะครับมันจะไล่ slope ขึ้นไปเรื่อยๆ
หาไปน้องเลยเขาได้หรอก น้อง
คือผู้สูงอายุนะครับก็ตัดนานๆตัดทีนะครับ ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งก็จะยาวขึ้นมาเหมือนเดิม นะครับ บกเข่าไว้พอ
เขาว่า
ครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สโลปไปเรื่อยๆนะครับมันก็เสร็จแล้วแล้วก็ไถ รอบหัวกันนะครับผมจะทำให้ดู วิธีการไถนะครับเราก็เปิดแบตเตอรี่นิดๆนะครับ แบบนี้ครับ เราใช้หวีเล็กลองครับลอง เบาๆอย่างนี้ครับ นะครับ นี่ครับ จะไล่ขึ้นไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ไถ ไล่ขึ้นไปเลยครับไถให้เกลี้ยงไปทีเดียวเลยนะครับเราไม่ต้องมาเก็บผม
นี่คือ เมาเอง
ครับประมาณนี้ครับก็ไถไล่ๆไปเรื่อยๆครับสำหรับเพื่อนๆที่ฝึกตัดผมนะครับ ก็ไถพยายามไถให้หมดภายในทีเดียวนะครับอย่า ปล่อยไว้ เป็นกระด่างกระดำนะครับนี่ครับ ถ้ากรรไกรคมนะครับมันก็จะหมดไปทีเดียวเลยนะครับ
เขาขับรถไถไปมาแล้ว
แล้วก็จะซ้ำไม่กี่รอบก็มันก็เนียนแล้วครับอย่างนี้ครับ
ว่าจ้า คือนั่งรถขี่รถไป
นี่ครับ
ก็ยังว่า
นี่ครับช่วงนี้เราก็เปิดปัดเลี่ยนขึ้นไปนิดนึงครับ
ก็นี่แหละหลวงพ่อนั่นนี่
ครับประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นเดิม เราไม่ต้องใช้หวีรองก็ได้ครับไถเปิดขึ้นไปเลย
ยังเขาว่าเขาจะไปซื้อของ เพราะว่าเขาบอกลูกกันหมดเลย ที่ว่าเขา
นี่ครับก็ไถวนๆไปอย่างนี้ครับ
มาแล้วก็ชอบ
เปิดปากปัตเตอร์เลียนขึ้นนะครับ
บ้านเฮามันสิมีแบบนี้บ่500อยู่
ขอบคุณเพื่อนๆทั้ง 40,000 กว่าท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องเกษตรอีสานนะครับเรื่องการตัดผมซ่อมลมนะครับ เพื่อนที่เข้ามาชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามด้านล่างและกดรูปกระดิ่งไว้นะครับเดี๋ยวมีคลิปดีๆจะได้นำมาฝากอีกครับ คลิปดีมีประโยชน์นะครับแล้วก็สามารถหาเงินได้นะครับเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ครับเราก็ถ่ายให้เตียนไปทีเดียวเลยนะครับเพื่อนๆก็ค่อยๆเล็มไปนะครับถ้ากรรไกรคมก็ถ่ายปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยครับ แต่ผมกลับบ้านยังไม่ได้ไปรับกรรไกรนะครับช่วงโควิดปิดยาวนะครับก็เลยยังไม่ได้รับกรรไกรกลับมาบ้านก่อนนะครับ ครับจะเนียนไปแบบนี้เลยนะครับเราไถทีเดียวนะครับ เพราะว่าตาแกปล่อยไว้2 เดือนกว่านะครับตั้งแต่ ไม่ใช่2 เดือนนะครับ3 เดือน4 เดือนแล้วครับตั้งแต่ปีใหม่ครับเพราะว่า แกเดินไปตัดที่อื่นไม่ได้นะครับ ไถไปทีเดียวแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆเปิดขึ้นเรื่อยๆครับ ร้อยครับผม
กดบ่ไปใส่อีก เอ้ยนอกก็อีบ่จักเรียนเป็นนาง จ้าเออ
สำหรับช่วงนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นรอยด่างนะครับเรา ใช้หวีเล็กนะครับเปิดขึ้นอย่างนี้แล้วก็ไถแบบนี้ครับ ค่อยๆไถเล็มๆไปอย่างนี้นะครับ
แม่ไปอยู่เก่ง โอ้เนี่ย แม่ไปอยู่ จักมันมาใส่มันมาอยู่ของกูไปอยู่สะอยู่ใส่โอ้ยเนี่ย แต่ตื่นปวดปวดอยู่
ช่วงนี้ก็
พาประทุ่งพา
ปลายหวีชันลงแบบนี้ครับแล้วก็ไถ
ก็ ยายย่อมมัน
ถ้าข้างบนตัดยังไม่หมดนะครับเราก็สามารถที่จะ เอาใหม่ได้นะครับเล็มใหม่ได้
มันบ่ติดเลย ก็เพื่อ
อย่างนี้นะครับ
มันขั้นก็เลยย่อมมันบ่ติดมันซักออก คือบ่อยแล้ว
เขาไปว่านใคร
แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆที่เรียนรู้ในการตัดผมนะครับก็ ทำตามวิธีนี้นะครับ รับรองว่าไม่นานครับเดี๋ยวท่านก็ทำได้นะครับแล้วก็ สามารถที่จะเอาไปเป็นอาชีพ หาเลี้ยงตัวได้เลยนะครับ ตรงไหนมันไม่นั่นเราก็สามารถถ่ายเพิ่มได้ครับแล้วก็ ก่อนพอเสร็จแล้วนะครับเราต้องเอาผ้าออกก่อนนะครับ ครับก็เสร็จที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ ทรงนักเรียนนะครับทรงนักเรียน
ตัวหน่อยก็ใส่
ทรงเรียนคนแก่นะครับรอบ่พ่อ รอบ่ สบายหัวบ่
เอาตั้งนั้นอีก
โล่งเลยเนาะ
โล่งจริง
นี่ครับรอกว่าเดิมมันเยอะ
ของเพิ่น
ครับ <laughs> ทรงนักเรียนนะครับ
อาบน้ำนี่
ครับก็ฝากไว้สำหรับคลิปดีๆนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ